ว่าถ้าเสิร์ฟจิ้นเยอะเนี่ยคนจะแบบโอ๊ยอะไรกันนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าอ่ะเอาเรื่องให้เข้มข้นเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าในม้วนที่คนแบบ กระจุกมากๆเนี่ยในม้วน12 13ที่แอนทำไปเนี่ยคนกลับรู้สึกไม่เอาไม่อยากให้สัตวรรษเจ็บปวดไม่อยากให้ตัวละครที่เขารักมากเจ็บเสียใจอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็น feedback ที่แอนก็ต้องเอาไปคิดในต่อไปในอนาคตที่ว่าบางทีมันข้นข้นจนขมอะค่ะในบางตอนเนี้ยเราก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างฉากจูบนี้ค่อนข้างเยอะร้อนบ้างไหมครับพี่
คือจริงๆแอนนะคิดว่าตัวละครน่ะกว่ามันจะมารักกันได้เนี่ยมันใช้เวลามากแล้วกว่าที่ผู้หญิงอย่างอนุสนิยาเนี่ยจะยอมทลายกำแพงหัวใจตัวเองให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตและยอมรับเป็นสามีแบบพฤตินัยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ต้องมีลีลากันพอสมควรหมายความว่ามันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนั้นเลยแอนก็เลยรู้สึกว่าแอนค่อนข้างให้เวลาในการที่เขาจะให้เขาเปิดหัวใจเพราะฉะนั้นซีนตรงนี้มันเลยจะมี ใกล้ๆกันหลายๆซีนอะไรเงี้ยแล้วในขณะเดียวกันก็คือว่าแอนก็ไม่ได้อยากทำแบบว่ากระชากมาปล้ำกันเลยเหมือนอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราอยากให้โจทย์ของแอนคืออยากให้นางเอกสมยอมหมายถึงด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนความรักอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า กับทั้งในน้ำบนบกทำนั่นทำนี่อะไรคนอาจจะรู้สึกเยอะแต่จริงๆโดยทางภาพแอนก็ว่ามันแค่มันเป็นความงดงามอะไรเงี้ยหรือเยอะหรอคะแอนไม่รู้เหมือนกันไม่มั้งไม่เยอะหรอก
อย่างนี้เรื่อง
อ๋อ
อย่างนี้เรื่อง
พี่แอนรู้สึกยังไง
ค่ะ
พี่แอนรู้สึกยังไงคะดันให้เจมมาเป็นสามีแห่งชาติ
โอ้ยดีใจมากคือแอนก็อยากให้ผู้คนยอมรับในฝีมือเจมมานะคะอยากให้น้องสอบผ่านเพราะว่า
เออ
น้องเป็นเด็กตั้งใจมีวินัยมากๆแล้วก็เป็นเด็กที่หัวใจดีอะไรเงี้ยคือจิตใจดีแล้วแอนก็เลยรู้สึกว่า เราเคี่ยวเข็นกับเขาพอสมควรในการจะเอานั่นเอานี่ให้เขาทำอะไรเต็มไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาวันนี้คนปรบมือให้เขาเรื่องที่ยอมรับในฝีมือเขาแล้วหรืออาจจะตั้งฉายาอะไรก็แล้วแต่แอนก็ถือว่ามันเป็นคุณค่าที่เขาความเหนื่อยยากที่เขาเจอมาแล้วเขาควรได้รับแล้วก็ดีใจด้วยอะค่ะ
เรียกว่าเราเป็นคนดันเจมมาให้เปรี้ยง
โอ้ยไม่หรอกค่ะเขามีต้นทุนของเขาอยู่แล้วเจมาเขาก็มีต้นทุนที่ดีของเขาอยู่แล้วแล้วก็มีแฟนคลับมาตั้งแต่รณพีฆ่าบดินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกลับมาเจอละครปัจจุบันของแอนแล้วอาจจะแบบดูแบบง่ายๆมั้งผู้หญิงออฟฟิศสาวทั่วไปแล้วไม่เคยเห็นเขาในลุคนี้ก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคุณหมอที่อบอุ่นจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เตรียมโปรเจกต์ต่อไปยังคะพี่แอน
เตรียมแล้วค่ะค่ะเอาชื่อภาษาอังกฤษก็อย่างที่บอก The Crown Princess เดี๋ยวชื่อภาษาไทยเดี๋ยวบอกอีกทีค่ะยังไม่สรุปค่ะ
ต้องมีชวนจิ้นอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจเจตนาอย่างเพียงชายแอนก็ไม่ได้ว่าจะมาเสิร์ฟจิ้นนะคะหมายถึงว่ามันไปตามครรลองของเรื่องมากกว่าแล้วมันเดินอย่างที่แอนบอกว่าไอ้ในม้วน10มันดันมาอยู่ในก้อนเดียวกันคนก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
มาเต็มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นปัญหาชีวิตเขาแล้วแต่พร้อมแต่ The Crown Princess บทเพิ่งเริ่มอะค่ะแอนยังไม่เห็นว่าแอนจะแบบจะใส่อะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวคอยดูน้ำหนักมันอีกทีนึงก่อน
กดดันไหมคะ เรื่องต่อไปที่เราต้องทำไว้ เรื่องนี้แบบดีมาก
ไม่ค่ะแอนก็ยังคงเชื่อในทฤษฎีล้มกระดานของแอนเสมอว่า คือเมื่อทำเสร็จแล้วอะค่ะมันความสำเร็จเดิมไม่ได้เอามาต่อยอดอะไรได้เลยไม่ได้เลยค่ะเราต้องนับหนึ่งใหม่ตัวละครทุกคนได้หายไปหมดแล้วมันถูกเลือนหายไปหมดแล้วมันมีตัวละครใหม่ที่กำลัง มีชีวิตขึ้นมาให้เราได้จับเล่นนู่นเล่นนี่อะไรตอนนี้เป็นณเดชน์ยาย่าแล้วแอนจะต้องทำยังไงให้เขาแบบ ให้เขาน่าสนใจอะไรเงี้ยนั่นคือความยากที่เราต้องนับหนึ่ง
แต่หลายคนมองว่าแบบพี่แอนประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลยของพี่แอนแบบเปรี้ยงมากๆเลยเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
คือแอนก็อยากประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะเป้าหมายในการทำละครของแอนต้องการให้คนดูยอมรับแล้วชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อทำได้แอนก็ดีใจเพราะว่าแอนบอกเลยว่าแอนเหนื่อยมากแอนไม่ได้ได้มาด้วยความโชคดีอย่าอิจฉาแอนเลยเพราะว่าคือหมายความบางคนอุ้ยแอนน่าอิจฉาจังจริงไม่ใช่เรื่องน่าอิจฉาเลยคือแบบเหมือนถึงแบบ แอนทำทุกอย่างอ่ะแอนทุ่มเทสุดพลังแอนเสีย บางครั้งแอนเสียสุขภาพเสียหลายๆอย่างเพื่อให้มันออกมาดีจนแอนต้องกลับมานั่งคิดแล้วแบบเฮ้ยเราอะเครียดไปหรือแบบว่าเราทำงานหนักไปแล้วจนเราไม่ลืมดูสุขภาพตัวเองจนแอนแบบเป็นโรคกรดไหลย้อนหรืออะไรเงี้ยแอนก็ต้องมา balance ชีวิตตัวเองใหม่แล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันจะรอแต่เอาแต่งานอย่างเดียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แอนก็ยังอยากให้มันสำเร็จอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแต่บทบาทผู้จัดไม่มีพี่แอนจะเล่นละครแล้วใช่ไหมคะ
ก็อยากเล่นนะคะแต่มันก็ยังไม่มีเรื่องที่โดนที่มันเป็นเราแล้วเล่นออกไปแล้วคนจะรู้สึกว่าอันนี้แหละแอนมาอย่างเงี้ยดีแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาให้มันใช่แล้วแอนค่อยเล่นดีกว่า
มีติดต่อมาเยอะไหม
ก็มีประมาณนึงไม่ได้มากอะไรเพราะบทอย่างวัยอย่างแอนมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะค่ะ
พี่แอนขอถามถึงเรื่อง The Crown Princess นิดนึงค่ะเพราะอะไรชื่อภาษาไทยยังไม่มีสักทีนะพี่แอน
ชื่อมันยาวที่แอนตั้งไว้มันก็ยาวมากอะไรเงี้ย <laughs> อย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวจำกันไปผิดอะไรเงี้ยแต่พี่แอลก็บอกว่าแอนแป๊บนึงขอลองเผื่อมีระหว่างนี้มีเวลาคิดที่มันใช่กว่านี้อะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ก็เอาชื่อนี้แหละแอนก็อ่ะโอเคงั้นเอาภาษาอังกฤษไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอน ยังมียาวกว่าเพียงชายอีกเหรอคะพี่แอนคะ
ยาวกับประโยคหนึ่งพยางค์หนึ่ง
ยาวกว่าพยางค์หนึ่ง
แอนก็ว่าเพียงชายก็ยาวแล้วนะตอนที่ตั้งเชียงชายก็มีคนทักว่าระวังว่าชื่อมันจะยาวไปอะไรเงี้ย
พี่แอนอย่างเปรี้ยงทุกเรื่องเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยก็แบบโดนไปเปรียบเทียบกับพี่หน่อยว่าแบบพี่แอนเปรี้ยงทุกเรื่องเลย
โอ้ไม่เอา แอนพี่หน่อยเป็นพี่ที่แอนนับถือมากเคนเป็นเพื่อนที่แอนรักมากอะไรเงี้ยและแอนแบบแอนไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเลยทุกคนก็คือทำหน้าที่ตัวเองอะไรเงี้ยคือแบบ ทุกคนเหนื่อยยากกับมันนะแอนว่าเราคลุกฝุ่นด้วยกันทั้งคู่แหละอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แบบว่ามันอาจจะแอนชอบอย่างพี่หน่อยชอบอย่างอะไรเงี้ยมันก็ของใครของมันแอนรู้สึกว่าเดี๋ยวพี่หน่อยเขาก็มีทางของเขาอะไรเงี้ยแอนไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเลยแอนขอละอะไรเงี้ยแอนแบบสงสารทุกคนอะไรเงี้ยหมายถึงสงสารตัวเองด้วยเราไม่อยากเปรียบกับใครแอนอยากแบบ แอนอยากทำงานแล้วแอนสู้กับ เป้าหมายที่แอนวางไว้ดีกว่าว่าแอนอยากไปแบบเนี้ยแล้วแข่งกับตัวเองอะไรอย่างงี้มากกว่า
มีการแชร์กันไหมคะเออ
คุยคือเราเป็นผู้จัดช่องเราจะมีการคุยแลกเปลี่ยนความรู้และแลกเปลี่ยนความลำบากที่เราเจอกันเงี้ยพี่หน่อยก็จะบอกตัวเองเจออะไรแอนก็บอกแอนเจออย่างเงี้ยพี่อะไรเงี้ยเราก็จะแชร์กันก็ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนค่ะมีข่าวว่าพี่แอน
เอาคนไหนข้างล่างก่อนก็ได้
เอาข้างล่างก่อนนะข้างล่างก่อน
ที่ของตัวคน
ว่าไม่อยากให้พี่แอนกลับ
อ้าวชมพู่ถอนตัวแล้วเหรอ
อ่า
อ้าวนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เราลืมไป
อะไรนะคะโอ้ยนี่ข้อมูลใหม่เดี๋ยวนะยังตั้งรับไม่ถูกอะไรเงี้ยอ๋อแอนเพิ่งรู้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
อืม
คนลุ้นให้พี่แอนกับพี่เคนกลับมาคู่กันอีก
ไปเล่น เล่น
อ๋อ
อืม
เรื่องเป็นยังไง <laughs> ติดต่อมาก็ได้นะเคนอะไรเงี้ย
นางเอกเป็นแบบมั่นๆนิดนึง
อ๋อเหรอคะอ๋อเนี่ยก็
ถ้าติดต่อมาพี่แอนนี่สนใจไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งท่าเลยให้เขาติดต่อกันเถอะ <laughs> อย่าเพิ่งท่าเลยค่ะ
หรือเราอ่านบทดูอีกทีหนึ่งก่อน
ค่ะ
เขายังไม่ได้ติดต่อเลย รู้แต่ทุกคนเนี่ยว่าแบบมันว่าเขาน้องไม่ได้เล่นแล้วด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวต้องไปแอบซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะหนูได้ข่าวว่าพี่แอนเตรียมจะเล็งไปฝากไข่
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ
มี plan อะไรยังไง
คือหมายความว่าแต่ก่อนไม่เคยคิดแต่พอเรามาถึงช่วงอายุตรงนี้เราเออเหมือนมันเดี๋ยวพอจังหวะที่เราอยากจะมีแล้วไม่มีจะเสียดายไหมเนาะอะไรเงี้ยเอองั้นเป็นการเลือกวิธีเก็บไข่ไว้ก็น่าจะสนใจเพราะอ้อมพิยดากับนัทมีเลียก็บิ้วเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ความรู้สึกยังไม่อยากมี
ตอนนี้ยังอ่ะตอนนี้แอนรู้สึกแบบไม่อยากมีอ่ะตอนนี้ยังอะไรเงี้ย
แล้วเป็นช่วงไหนดีคะ
ได้ไปฝากหรือยังคะพี่แอน
ยังค่ะ
เล็งไว้ไหมคะพี่แอนค่ะช่วงไหน
ยังค่ะอย่างแอนคิดแอนคนเดียวเนี่ยแอนยังไม่ได้บอกคุณเอเลยอะไรเงี้ย คุณเอก็อ่านตามข่าวไปแล้วไม่ถามว่าสักคำ
อ่า
ว่าเขาอยากหรือเปล่า
แสดงว่าพอมีเล็งเล็งวางไว้บ้างก็อาจจะมีเล็งเรื่องแต่งด้วยพี่แอนค่ะ
เรื่องแต่งยังอะค่ะแป๊บหนึ่งเพราะว่ายุ่งมาก
อืม
เออยากมีน้อง
อยากค่ะก็เริ่มอยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังๆเริ่มแบบซี
ไม่ค่ะก็เริ่มพูดอะไรอย่างเงี้ยเริ่มถามว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แอนก็เอ๊ะหรือว่าช่วงนี้เขาเกิดอารมณ์อะไร คือหมายความว่าไม่ความหมายคืออารมณ์ในความหมายแอนคือว่าเกิดอารมณ์ไหนอะทำไมอยู่ๆมาเดือดความรู้สึกอยากมีลูกไม่เขาไม่เคยมีแล้วว่าเขาอยู่โรงเรียนอนุบาลมาตลอด
อ่า
ค่ะ
คือเขาพ่อแม่เขาทำธุรกิจอนุบาลแล้วเจอเด็กจนเขาชินอะ เขาเจอเด็กหลากหลายรูปแบบมากแล้วเขาก็บอกอย่ามีดีกว่าเห็นพ่อแม่รักลูกแล้วรู้สึกว่าทุกข์ยากจังอะไรอย่างเงี้ยก็พอมาวันนี้เกิดความรู้สึกอยากจะมีอะไรยังจับอารมณ์ไม่ถูกไง เอ๊ะจริงหรือว่าหวั่นไหวอะไรอยู่หรือว่ากำลังจิตตกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยพูดขึ้นมาอะไร
ค่ะ
แต่ส่วนตัวพี่แอนเองคือยังไม่พร้อมใช่ไหมคะ
ยังอ่ะตอนนี้แบบถ้าในปีนี้ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี
อืม
แบบนี้คือถ้ามีน้องก็อาจจะมองข้ามเรื่องแต่งไปเลยนะคะพี่แอน
โอ้ไม่กล้าข้ามไม่กล้าข้ามจริงๆอะไรเงี้ยถ้าถึงเวลานั้น
แล้วพอมี
ต้องแต่งก่อน
ถ้าจะมีน้องก็ต้องแต่งละค่ะ ถ้ายังไม่มีก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อน
อืม
โอเค
โอเคครับพี่แอน
ค่ะขอบคุณ
เพื่อนค่ะน้องของไม่เดี๋ยวพี่
ค่ะ